เดี๋ยวท่าขอท่าแมวขอท่า เออ เออเออเออ เออ เออพอดีไอ้เช่โคตรสวยสวยจัด เชี่ยพอดีเป๊ะเลยเหมือนแม่งแบบท่ามาเพื่อโดยเฉพาะเอาว่ะทุกคนมีการจับพลังขึ้นมาจากพื้นดินแล้วก็รวมกลายเป็นประตูมิติ รวบรวมพลังไว้ที่มือซ้ายดึงพลังจากอากาศหลอมรวมกลายเป็นชุดเกราะอันทรงพลัง แล้วก็ระเบิดไม่ระเบิดพุ่งเข้าไปโอเคมันกลายเป็นเกมแฟนตาซีอย่างสมบูรณ์แบบ PUBG เนี่ยจุติมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับชุดทองใหม่ล่าสุดในเกม PUBG Mobile ครับซึ่งชุดนี้นะครับบอกได้เลยว่าสมครับที่เรียกว่าทองเพราะไม่ว่าจะเป็นเกราะเป็นปืนเป็น skin เป็นทรงผมเป็นดวงตาทุกอย่างทองหมดเลยนั่นเองและตัวผมนะครับก็ได้ทำการสุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยใน stream สดนะครับจำนวน365กล่องใครที่ดู stream สดแล้วลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าดูแล้วนะ อุ้ย เย้ ทุกคน ชุดเทพแห่งแสง ภายในเซตนี้นะครับก็มีอีกหลายอย่างนะครับไม่ใช่แค่ skin ชุดเท่านั้นยังมี skin ปืน FAMAS ครับมี skin ล่มชูชีพครับที่โดดลงมาแล้วเนี่ยจะขี่พรมครับแล้วก็มี skin กระเป๋ามี skin ท่าเต้นที่เห็นไปต้นคลิปครับซึ่งอลังการมากๆเลยนะท่าเต้นแบบโอ้โหคือเอฟเฟกต์ยิ่งใหญ่มากๆพร้อมกับมีพื้นหลังด้านหลังครับที่แจกฟรีถาวรเลยและชุดนี้นะครับมี2ตัวละครด้วยกันนะคือตัวละครผู้ชายกับตัวละครผู้หญิงนะครับซึ่งจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะใครชอบแบบไหนนะครับก็เลือกแบบนั้นได้เลยในคลิปนี้นะครับผมจะเอาตัวละครผู้ชายตัวนี้นะไปลองเล่นให้กับทุกคนดูครับว่าจะเป็นยังไงเผื่อทุกคนชอบนะส่วนคลิปหน้านะครับยังมีอีกคลิปหนึ่งนะจะเป็นตัวละครผู้หญิงนั่นเองว่าจะแบบเข้ากันไหมจะเป็นยังไงเดี๋ยวทุกคนไปตัดสินกันได้ใน2 EP ที่ผมจะทำเลยแล้วกันนะครับผมเอาล่ะนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราพูดพร่ำทำเพลงกันมามากพอแล้วนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ก่อนจะไปดูคลิปกันด้วยนะครับผมและถ้าเกิดอยากเติมเกม PUBG Mobile ราคาถูกก็สามารถไปเติมกันได้ที่
นึกถึงร้านเติมเกมต้อง Wizzard Gaming ถูกกว่าคุณเติมเองต้อง Wizzard Gaming มีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอย่านะมันตอบโคตรไว ไม่ว่าคุณจะเติม PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่ Wizzard Gaming เติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่ Wizzard Gaming
อุ้ย
สมองทิ้งแม่ง
เท่ยัง แล้วมีไอ้นมตัวล้มอยู่แล้วสบายอุ้ย จริงๆ skin ล่ม skin ผมนี่มันเท่มากเลยว่ะเท่จัด
หนูมองแต่ขา
เป็นทีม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  เอ้ยอยู่รอบนอกมี เฮ้ยใครปาระเบิดเต้นอ่ะ เฮ้ยใครปาระเบิดเต้นอ่ะ
Watch out!
ล้มหนึ่ง
Watch out!
เอแมวพี่ไม่ตาม พี่ปาระเบิดให้พี่ปาระเบิดให้ปาระเบิดให้
น้องไม่มีปืน ตัวเดียว
พี่ไม่มีหมวกนะชุดเดียวน่าจะไปเลย โอ้ยแล้วคมซะด้วยนม
前方に敵がいる。
ผมไม่มีหมวกเนาะ
ทำไมมันเก่งจังวะ
เฮ้ย แอบหลอยมาแอบหลอยมา เฮ้ยเราเล่นสี่เราเล่นสี่ดีกว่าเราเล่นสี่ดีกว่าทั้งคู่เราเล่นสี่ดีกว่า อุ้ยเจ็บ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  โอ้ย ทีมมาทีม สวยน้องสวย สวยมากสวยมากสวยมาก มีขวาปะมีขวาปะ
อืม
โอ้ มันเหลือเลย
อุ้ย
ไม่น็อก จบละ อือหือข้างใน
อุ้ย มันคุณภาพปะ เดี๋ยวตี้เดียวกัน โอ้ my god
เฮ้ยนี่สมาธิรถขับมา ข้ามมาเลยอ่ะ
สะพานไหนอะ
สมาธิ
เฮ้ยมันขับผ่านพี่ไปเลย
前方に敵がいるよ。
มันคว่ำมันคว่ำมันคว่ำ
ไม่หนัง
ขับไป
ช่วยด้วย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 มันมีตัวเดียว
ไหน
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ เรียบร้อยครับ
ผมที่หนึ่งแบงค์ล่างเลย
นมอะไรพี่ข้าอยู่
อะไร
อ้าว
เปิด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 
เฮ้ยท่าขอท่าแมวขอท่า เออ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 พอดีไอ้เช่โคตรสวยสวยจัง เชี่ยพอดีเป๊ะเลย แบบเป๊ะอะโอ้โห
จริง
เหมือนมันรู้อะ
เปิดแม่งแบบท่ามาเพื่อโดยเฉพาะเฮ้ย
ไม่สอนคนหัว
เก็บเองก็
ไม่คิด
เฮ้ย
ไม่คิด
เฮ้ย
ไม่คิดจะเก็ตกันเลยเลย
แมวอาจจะเป็นคนก็ได้นะแมวเดินไปสุ่มสี่สุ่มห้าเอ้ยพี่ขอ skin พี่ขอรีวิว skin แมวทำไมเป็น bot อ่ะขอรี skin ขอรีวิว skin มานี่เจ้า bot ซุ่ม อุ้ย โอ้โห
มาไม่ทัน
สุดยอดอลังกูล
ตรงกลาง
ใครเป็นไรใครร้องหิ้วเลยวะ ว้าย เข้าไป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 
เฮ้ยผมเจอวิธีดักหมา
ไหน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 
ได้
ไปฝั่งนี้ได้ปะฝั่งนี้ได้ปะ
สนุกอยู่กัน3 คนน่ะ
ได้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 ฝั่งเลย
นี่เหรอ
เศร้าใจ
รออีกแล้ว
ใครกันได้มารับผมหน่อย
เฮ้ยแมวไปดักฝั่งนู้นแมว แมวไปตรงนู้นแมวไปตรงประตู
และเออใช่ใช่แล้วไปอยู่ตรงนั้น
มันจะมาปะ มันมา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 
นิ่งแล้วพี่
เออ กูไม่น่ารีบ ล้มหนึ่ง อุ้ย มุมอร่อยนี่หว่าตรงเนี้ย
สวย
เราไปอะไรปะหรือว่าเราจะรอก่อน เนี่ยถ้าเกิดมันขึ้นวงกลมอย่างนี้แปลว่ามันมีคนเปิดประตูเว้ยเห็นปะในแมปอะ แปลว่ามีคนเปิดกำลังเปิดโอเพน ใช่เนี่ยถ้ามันเป็นวงอย่างเงี้ย
โอเพนนิ่ง
หายปะหายไปแล้วเห็นปะแปลว่ามันมีคนเข้าไปแล้วโอ้เราลงบ้านนี้ปะล่ะไปนะ อุ้ยอยู่เมืองน้ำว่ะเมืองน้ำดีกว่า แจ๋วเลย พี่เอา วาร์ปไปเปิด portal ไปเอาของได้ปะวะเราก็กลับมาทันปะ
อย่าหาทำ
พี่มี โอกาสรอดปะ เพื่อเกาะสามอันทรงเกียรติอุ้ยกระตุกมาก
ตรงนั้นแหละหน้าที่
เฮ้ย
前方に敵がいるよ。
บนเขา บนเขาแดงนะ
มีขับรถไปที่
สอนหน่อยสอนหน่อยเล่นไม่เป็น
มีคนขี่พรม
前方に敵がいるよ。
เฮ้ยเราไปแอบจอยในมันได้ปะบนเขามีปะ
บนเขามี แล้วก็มีในรถฮอกด้วยพี่
มันขับผมไปแล้วไม่ใช่
前方に敵がいるよ。
ในฮอกมีนะ
เนี่ย
เขารถฮอกมีเหรอ
前方に敵がいるよ。
ขี่ผมไปหมู่บ้านพี่
เนี่ยมันขี่พรมมันขี่พรมมันขี่พรมอยู่
มันขี่ผมไป
แต่ไม่ชัวร์ว่าบนนู้นยังมีอีกไหม
มันหัวเต็มเลยว่ะ
มันโดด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 ยิงบนฟ้าได้บนหัวแมวเลย
Watch out!
หลังนมหลังนม
ได้อยู่แล้วนะได้อยู่แล้วปะได้อยู่แล้วปะเออตัวนี้อีกตัวนี้อีกตัวนี้อีก
Watch out!
โอ๊ย ตกใจ
Watch out!
พี่อ้อมเขานะพูพี่จะพี่เอาตัวหลังก่อน
พี่ขอ5 นาที ปวดฉี่ว่ะ
ผมดักตัว
เฮ้ยเดี๋ยวดิมันมีคน เฮ้ยหน้าพี่เดินมามีใครเห็นปะใต้ตีนพี่เลย
ไม่เห็นพี่
ไม่เห็นไม่เห็น
เดี๋ยวฟาร์มาสมีจริงปะเนี่ย ฟาร์มาสมีจริงหรือเปล่าเฮ้ยมันระเบิดเต้นมันระเบิดเต้น
เดี๋ยวเปิดตำแหน่ง
ใช่ตรงนั้นปะใช่ตรงนั้นปะ
จิลลี่ ใช่ใช่ใช่
ตรงนั้นตรงนั้น
เห็นแล้วใช่ปะ เฮ้ยพี่วาง
เนี่ยมุมผมก็ยิงได้เลย
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยววาไป เย้ โอ้โห
โอ้ย
ตุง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 เย้จบกันไปแล้วนะครับผมกับชุดทองแบบผู้ชายนะ
Victory belongs to us.
ครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับเป็นชุดทองแบบผู้หญิงเดี๋ยวมาดูกันว่าชุดนี้จะเข้าเซ็ตจะสวยขนาดไหนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่าชอบไม่ชอบยังไงนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับไปละจ้า
แรง
คลิปทั้งหมดของวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับเอาไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนใครอยากดู stream สดไปดูได้ที่แฟนเพจ LFF LifeforFun นะครับในนั้นผม stream แบบเปิดกล้องด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับชอบคลิปสั้นนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ LFF TikTok ได้เลยนะครับผมในนั้นคลิปสั้นเพียบเลยส่วนใครนะครับชอบดูไฮไลท์เดือดๆเด็ดๆโดนๆแบบนี้ก็ติดตามได้ที่ YouTube LFF LifeforFun เช่นเดียวกันทั้ง3ช่องทางมีคลิปคุณภาพแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายซิกและ thank you for watching ครับผมโชคดีครับ